อาชญากรทางไซเบอร์มีการทำการที่ซับซ้อนมากขึ้น และการโจมตีขั้นสูง ในปัจจุบันนั้นตรวจจับได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ผู้โจมตีอาจเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานของคุณ และไม่ถูกตรวจจับเป็นเวลาหลายเดือน โดยใช้เทคนิคที่แตกต่างกันไป โดยเทคนิคเหล่านั้นเป็นเหมือนกิจวัตรการทำงานประจำวันทั่วไป ซึ่งยากต่อการตรวจพบ และเพิ่มความเสี่ยงอย่างมากต่อการรั่วไหลของข้อมูลที่มีต้นทุนสูง สำหรับองค์กรที่ใช้ระบบรักษาความปลอดภัยสำหรับเครื่องปลายทางที่มีอยู่เดิมนั้น อาจไม่ได้ให้การมองเห็นถึงการโจมตีขั้นสูงที่ชัดเจน และการตอบสนองที่จำเป็น การเพิ่มการตรวจจับและการตอบสนองต่อเครื่องปลายทางแบบ อี ดี อาร์ ที่มีประสิทธิภาพจะเป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็ว ในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับองค์กร ในการดำเนินการด้านความปลอดภัยของคุณ การรักษาความปลอดภัยด้วย Bitdefender อี ดี อาร์ จะตรวจสอบเครือข่ายของคุณเพื่อทำการเปิดเผยกิจกรรมที่น่าสงสัยตั้งแต่เนิ่นๆ และจัดเตรียมเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณต่อสู้กับการโจมตีทางไซเบอร์ การแสดงภาพภัยคุกคามของ อี ดี อาร์ ที่เน้นการสืบสวนของคุณ และเพิ่มความสามารถในการตอบสนองได้โดยตรง Bitdefender อี ดี อาร์ ได้ผสานเทคโนโลยีที่รวมเทคนิคในการเรียนรู้ด้วย Machine Learning การสแกนผ่านคลาวด์และเครื่องมือวิเคราะห์จาก Sandbox Analyzer ในระดับแนวหน้าของอุตสาหกรรมรักษาความปลอดภัยของเรา เพื่อตรวจจับกิจกรรมที่อาจหลบเลี่ยงกลไกของการป้องกันที่เครื่องปลายทางแบบเดิม โดยให้วิสัยทัศน์อย่างครบถ้วนเกี่ยวกับเทคนิค ยุทธวิธี และขั้นตอนต่างๆ ที่เรียกว่า ที ที พี Techniques Tactics and Procedures ที่ใช้ในการโจมตีในระบบขององค์กรทุกระดับทั้ง Enterprise และ เอส เอ็ม อี ความสามารถในการค้นหาที่ครอบคลุมโดยตัวบ่งชี้ของการบุกรุกและการโจมตี หรือ ไอ โอ ซี Workflow ในการตอบสนองที่สามารถปฏิบัติตามได้ง่ายของเรา ช่วยให้ธุรกิจของคุณสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จำกัดการแพร่กระจาย และหยุดการโจมตี การแสดงภาพภัยคุกคามที่มุ่งเน้นในการสืบสวน และช่วยให้ทีมได้เข้าใจในการตรวจจับที่ซับซ้อน ระบุถึงสาเหตุของการโจมตี และเพิ่มความสามารถในการตอบสนองได้โดยตรง มีการจัดลำดับความสำคัญของการแจ้งเตือนโดยอัตโนมัติ รวมกับความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้ด้วยเพียงคลิกเดียว Bitdefender อี ดี อาร์ ได้มอบ agent ที่ใช้ต้นทุนต่ำ หรือ Low Overhead Agent ที่นำไปปรับใช้และติดตั้งได้อย่างง่ายดาย พร้อมการจัดการที่ส่งผ่านระบบคลาวด์การวิเคราะห์ความเสี่ยงของผู้ใช้งาน และเครื่องปลายทางที่ไม่ซ้ำใคร โดยจะให้คำแนะนำที่นำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อปรับปรุงระดับความปลอดภัยและลดความเสี่ยง ซึ่ง อี ดี อาร์ ของเรามีความยืดหยุ่น ปรับขนาดตามจำนวนอุปกรณ์ขององค์กรได้ และสามารถอัปเกรดเป็นแพลตฟอร์มการป้องกันเครื่องปลายทางแบบเต็มรูปแบบของ Bitdefender หรือเลือกการใช้การตรวจจับและการตอบสนองที่มีการจัดการจากทีมงานผู้เชี่ยวชาญแบบ เอ็ม ดี อาร์ จาก Bitdefender รับสิทธิ์ทดลองใช้และข้อมูลเพิ่มเติม คลิกลิงก์ในคอมเมนต์ด้านล่าง